เดี๋ยว น้องคือตัวอะไรอ่ะ ฮะ มาจากไหนเนี่ยหนู เฮ้ย วันนี้วันที่16กรกฎาคมนะ ตัวอะไรอ่ะเนี่ย อันนี้คือตัวอะไรพี่น้อง หนูคือตัวอะไร หนูหิวน้ำมาจากไหน เฮ้ย หิวเลยเนี่ย แล้วกินอะไรล่ะทีเนี้ย เธอจะกินอะไรอ่ะ นี่เธอหิวน้ำเธอมาจากไหน เธอคือตัวอะไรเนี่ย หนู <laughs> ตื่นเต้นหนอ ตื่นเต้นหนอ แม่ตื่นเต้นนะนี่ เธอคือตัวอะไรล่ะเนี่ย ฮะ ฮะ เธอคือตัวอะไร เธอมายังไง คุยกันดิ ฮัลโหล ยู คือตัวอะไรอ่ะ อ้าวทำไมหิวน้ำอ่ะ หิวเหรอ หนูเป็นไรอ่ะ ฮะ หนูมายังไงเนี่ย ตัวอะไรอ่ะเนี่ย อ่ะ พี่น้องเขาเรียกตัวอะไร หนู ฮัลโหล ยู ทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมหิวน้ำจัดเลยเหรอ เอ้า เอ้า กินใหญ่แล้วเนี่ย เขากินน้ำก่อนตั้งแต่ที่อาจารย์จะถ่ายเขานั้นเนี่ย ฮะ หนูเป็นยังไง อาการหนูเป็นยังไงเนี่ย ฮะ อ่ะ นอนนอนนอน ไปพักไป ไปพักไป สลับเหรอ อ่ะ หรือว่าฟังเพลงแล้วเพลิน หนูมาจากไหนอะยังไงเนี่ย ฮะ หนูมาจากไหนคะ หนูมาจากไหนคะหนู ฮัลโหล หนูเป็นใครยังไงเนี่ย ครั้งแรกนะเนี่ย เราไม่เคยเห็นตัวแบบนี้นะ เธอคือตัวอะไรเนี่ย ฮะ อ่ะ หลับ <laughs> หลับใส่เฉยเลย เอาเรื่องไงจะไปไหน ยังไงอ่ะ เธอเป็นยังไง เธอเป็นยังไงของเธอ ฮะ ยังไง <laughs> อ้าว มาหลับใส่เฉย ขอโทษ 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 อ่ะ นอน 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 นอนซะ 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 โอเค นอน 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 ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าอะไร อ่ะ พี่น้องหลับเฉยเลย เขามาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย มาแล้วก็มาหลับเฉยเลยเนี่ย เขาคือตัวอะไรก็ยังไม่รู้จักเลยเนี่ย ไอ้แตมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ย อ้าว คืออะไรเนี่ย เธอคืออะไรเนี่ย เธอคืออะไร <laughs> เธอคือตัวอะไรเนี่ย มากินน้ำแล้วก็หลับฟังเพลงหลับเลย เดินมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะ เธอเดินมาจากไหน เธอมาจากไหนคะ อ่ะ แผ่เมตตาซึ่งกันและกันนะ นะ ขอให้สรรพสัตว์นะ แล้วก็ตัวเธอด้วย ข้าพเจ้าด้วยนะ มีความสุขเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลโควิด แล้วก็เอาโชคลาภมาให้เราเด้อ อ่ะ มาหลับเฉย มาพี่น้องมาหลับเฉย มาฟังเพลงแล้วหลับเฉยเลย <laughs> ตัวอะไรเธอคือตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะพูดถามพี่น้องในเพจนะเธอคือตัวอะไร <laughs> อ้าวมาหลับเฉยเลยอ่ะมาฟังเพลงแล้วก็หลับ อ้าวหลับหลับหลับ <laughs> โอเคอ่ะตามสบาย